สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนครับสวัสดีตอนสายๆครับ บ้านท่าเวียงไส้เมืองท่าโทมแขวงไส้สมบูรณ์ครับสำหรับมื้อนี้ผมก็จะเดินทางเข้าสู่โตแขวงครับแต่ว่าเส้นทางน่ะจะเป็น ขี้ฝุ่นครับรถใหญ่แล่นผ่านแต่ว่าเส้นทางก็จะเป็นทางลัดครับทางลัดขึ้นภูขึ้นผาไปจะได้ข้ามน้ำเงียบไปครับข้ามน้ำเงียบก็คือทางขวามือผมนี่แหละครับก็จะข้ามน้ำเงียบแล้วขึ้นผาไประยะทางเขาบอกว่าประมาณ50ลักครับ ประมาณ50ลักแล้วก็จะ เป็นแบบใดนั่นก็ถ้าไปติดตามชมครับ จะเอได้ยังกินข้าว
สวัสดี
สบายดี มาซื้อน้ำไปซื้อน้ำก่อน ตายครับ เขาคนหน่อยพอแล้วมั้งเนาะ ไหวป่ะคนหน่อย โอ้นี่ก็น่าจะดีนะ
ร้อยเขาจะกินเรียบร้อยแล้ว
ได้พอได้แล้ว นี่ บ่ไหวแห้งแล้ววะ ฮะ ไรเงิน
แม่น้ำอันนี้เท่าไหร่ก็
5,000
ห้า พอดีเป็น3บ่แม่น
บ่แม่น
10ตัวนี้15ตัวนี้5พอดีเป็น30,000
30โอ้แห้งแท้ โอเค
เธอได้ก็เอา
น้ำดื่มเยอะเท่าไหร่
ไปไปกันเด้อน้องน้ำเพิง
โดย โชคดี
โชคดีรอบหน้าสิมาใหม่รอบนี้เบื่อ
เดินทางปลอดภัย
ท่าเวียงแล้ว
เดินทางปลอดภัยเด้อ
เนี่ย ยามคิดฮอดท่าเวียงยังสิมาใหม่ไปบ๊ายบาย ไปเด้อแม่น้องน้ำเพิง โอ้ยรอบหน้าสิมาอุดหนุนใหม่จ้า ไปเดินทางกันครับซื้อน้ำไปกินระหว่างทาง ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดกันนะครับไปรอบก่อนนั่นไปบ่สุดครับไปบ่สุดภารกิจล้มเหลว รอบนี้ก็เลยว่าจะไปอีกรอบนึงครับจะพากันไปอีกรอบนึง น่า จะ สำเร็จเนาะต้องสำเร็จบ่แม่นน่าจะต้องสำเร็จนะเพราะมัน
สำเร็จแหละสำเร็จแหละ
มันก็ต้องได้ไปนะครับเพราะเวลามันสั่นจอแล้ว เฮาก็มาอยู่หลายมื้อหลายเว็น มาแวะซื้อขนมครับเพราะว่าขึ้นภูขึ้นผาแล้วสิบ่มีหม้องกิน ย้านบ่มีหม้องขาย ขึ้นไปแล้วสิบ่มีหม้องกินอ้าว ลูกสาวคือน่ารักแท้
หลาน
เห็นแวบๆมื้อวานนี่มามื้อนี้มีลูกสาวแล้ว หลานเพิ่นว่า เฮ้ยเจ็บใจจังวะเด้อ <laughs> ไปเดินทางกันต่อครับข้าม ขัวอู ขัวผมก็บ่มั่นใจว่าเขาสิให้ข้ามหรือบ่เดะครับขัวอู แต่ว่าเขาเฮ็ดนั่นคือแล้วแล้วแต่ว่ายังบ่สมบูรณ์เขาต้องเฮ็ดกันตกทางข้างอีก บ่รู้ว่าเขาจะให้ไปหรือบ่ สองคนนี่ไปไสกัน ข้ามไปพุ่นบ่
ซื้อเครื่อง
สิไปพุ่นติ
เออนั่นแหละ
พุ่นโฮม
เออคุณโฮ
บ่
บนรถไฟ
อ๋อรถไฟพุ่นมันข้ามได้แล้วบ่นี่
นะ
เขาให้ไปแล้วบ่
เออไปเอานี่ไปก็จะไป
บ่ข้อยนี่ไปได้บ่ตอนนี้
บ่ได้เลย
บ่ได้บ่เขาบ่ให้ไปบ่
ไปเขา
ขึ้นบักไป
ไปได้ เออ
ต้องได้ขึ้นบักครับตอนนี้เขาให้แต่คนย่างซื่อๆเนาะ เขาบ่ให้แบบว่า รถข้ามเพราะว่าเขายังอยู่ในขั้นตอนการ ก่อสร้างอยู่ ไปข้อยไปก่อนเด้อ ไปโพนโฮมพู้นล่ะ นี่ อึบอึบ ยังบ่ทันแล้วอะ อึบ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  อึบ ว่า เพิ่นนี่เฝ้าแต่ท่าบักบ่เมื่อเลยบ่เพิ่นนี่ มามื้อใดก็เห็นสองมื้อก็เห็นสามมื้อก็เห็น จนเฮาสิเมื่อแล้วยังบ่ทันไปไสอยู่นั่งอยู่หม้องเก่า
เราต้องเอาคนข้ามไปข้ามมา
บ่
ซอยได้เพราะว่าแก้ไขฉุกเฉินเพราะว่าผ่านรถ
<laughs> ไปติเฮา
ไป
ไป อยู่โดนบ่ได้เด้ ทางใดล่ะบัดนี้ ได้แล้ว จักหน่อยก็ได้ข้ามขัวกันแล้วครับ จักหน่อยก็ได้ข้ามขัวกันแล้วขัวก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว คนที่เราถามเมื่อกี้เพิ่นก็ไปแล้วไปโพนโฮมเลยน่ะ ไปพ้อกันพอดี
น้ำสองสีท่านผู้ชมทั้งนี้สีกาแฟทั้งนี้สีสดใส เรื่องน้อยๆมันก็แห้งคือกันเลยครับผมนี่นะ น้ำไหลแห้งแห้ง เอาหน้าขึ้นก่อนคนหน้าขึ้นก่อน เอาเลย
ไปครับล่าแล้วครับบัดนี้บ้านทาเวียงไส้ครับ เอาไปเดินทางต่อครับ มารอบหน้าก็หวังว่าคงว่าครัวก็น่าจะแล้วครับนี่ รถจักรห้ามเข้าเพิ่นว่ายังบ่ทันได้แล้วดี ไปครับเดินทางกัน ก็ขอบคุณทุกๆคนครับขอบคุณทุกๆคน ในหมู่บ้านเวียงไส้ในเมืองท่าโทมในแขวง ไซสมบูรณ์ครับ สำหรับการเดินทางครั้งนี้ก็ประทับใจครับมาบ้านนี้ประทับใจแฮงคลิปก่อนหน้านี้ก็สีข้าวครับสีข้าวเพิ่นเอิ้นกินข้าวกินน้ำแบบเอาตรงๆตอนนี้กำลังแห้งเลย เพิ่นเลี้ยงแบบโอ้โฮสุดๆอีหลีคนลาวนี่แบบว่า น้ำใจนี่มาที่หนึ่งเลยครับ ไปครับเดินทางกันต่อเว้าหลายเว้าแรงก็บ่ได้สวอย สำหรับหมู่บ้านผมก็สิบ่ถ่ายเบิ่งคักเลยครับเพราะว่าผมกะ ได้ถ่ายเบิ่งแล้วใน EP ก่อนหน้านี้ครับ EP ก่อนหน้านี้ EP นี้เราก็จะเดินทางยาวๆครับจะถ่ายยาวๆจนพุ่นแหละครับวิดภูวิดผาไปแล้วครับ ก็ร่วมติดตามการเดินทางไปนำกันร่วมเดินทางไปนำกันครับ ผู้ใดมัก adventure ผู้ใดมัก ท่องเที่ยวครับก็เชิญครับเรียนเชิญมาเที่ยวสปป.ลาวได้ครับผู้คนน่ารักครับธรรมชาติสวยงามครับ บรรยากาศวิถีก็น่าเบิ่งครับ เดินทางกันไปเรื่อยๆยาวๆครับไซสมบูรณ์ อันนี้ก็น่าจะลงแขกเกี่ยวข้าวครับ คนกำลังเล็งครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำครับเห็นหมู่เกี่ยวแล้วคนก็อยากแล้วครับแต่ละคน อู้ได้ปะ กำลังไปบ่ หมดยิ่งป่าครับ วิถีบรรยากาศเด็กน้อยครับมาฮอดนี่ครับประทับใจบัดนั้นครับมาบัดใดก็ประทับใจบัดนั้น วิวมันงามครับ อันนี้ก็คือบ้านโพนโฮมนะครับโพนโฮมเมืองทาโทมแขวง ไซสมบูรณ์ครับ เป็นแม่น้ำที่ ไหลผ่านหน้าหมู่บ้านครับ ก่อนที่จะเข้าบ้าน ซึ่งสภาพแต่ก่อนนี่บ่ได้คือแบบนี้ครับเพิ่นว่าแต่เป็นถนนหนทางดีๆแต่ว่าตอนนี้ก็มัน ถูกน้ำไหลลงมาครับพวก ขี้ตมขี้เลนตามภูตามผานะครับน้ำป่ามันมา ปีนี้ว่าเป็นปีแรกว่าซะ20กว่าปี20กว่าปีกำลังเคยเห็น ขึ้นบ่ได้ครับเมื่อกี้รถฟรีรอฟรี งามแฮงครับมาบ้านนี้บ่ได้ประทับใจปานนั้นครับ บ้านโพนโฮม บ่ายบ้านเพิ่น สำหรับหมู่บ้านนี้ก็จะมี3ชนเผ่าด้วยครับชนเผ่าลาวชนเผ่ากะมุแล้วก็ชนเผ่าม้งครับ ก็จะมีประมาณเกือบ300หลังคาเรือนเพิ่นว่า3ชนเผ่านี่ก็จะอาศัยอยู่เป็นกลุ่มๆครับเป็นกลุ่มๆเป็นจุ่มๆครับแต่ว่าก็อยู่ในเขตบ้านเดียวกัน ตามเท่าที่ผมสังเกตผมเคยมารอบหนึ่งคลิปก่อนหน้านี้ครับก็จะเป็น แยกลักษณะ ตามบ้านเรือนเฮือนซ่านครับเฮาเบิ่งได้ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นผมว่านะ เพราะว่าเฮือนม้งก็จะอีกแบบนึงกับเฮือนกะมุก็จะอีกแบบนึงครับเฮือนลาวก็จะคล้ายๆกับเฮือนกะมุ ตึ๊บ นี่อันนี้ ไปเมื่อเด้อใหญ่เด้อ เมื่อเด้อ เซเว่นประจำหมู่บ้านครับมาแวะเราเมื่อก่อนหน้านี้ ก็อัธยาศัยดีครับคนลาวแรกๆก็อยากเก่งๆเขาเนี่ยเพราะเขาคุยไปแล้วก็ลึงแล้วก็ คุยกับเขาได้เป็นกันเองหาน้ำหาในมาสู่ตอนกินข้าวเอิ้นกินข้าวกินน้ำพร้อม ตอนน้ำป่ามานี่ท่วมหมดเลยเด้อครับเพิ่นว่าแถวนี้ท่วมหมดเลยยังเห็นบ่ขวามือนี่ก็หน้าเขานี่บ่สามารถที่จะ เฮ็ด เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลย เอาสิขึ้นไปพู้นล่ะครับพู้น ฮอดผาตัวพู้นล่ะผาขาวๆพู้น บรรยากาศหมู่บ้านเป็นตาเบิ่งแฮงครับ แต่ก่อนทางดีครับเพิ่นว่าพายุเข้าน้ำป่ามาก็เรียบร้อยไปเบิดเลย หนทางเพราะว่าน้ำมันไหลมาตามทางเลย บรรยากาศแบบบ้านๆ มาบ่ได้ก็ประทับใจบัดนั้นครับ มันเป็นวิวแบบธรรมชาติเป็นวิวแบบบ้านๆเป็นวิวแบบดั้งเดิมนะครับ ฝั่งซ้ายเดี๋ยวบ่ทันเคยเข้าไปเลยครับ โอกาสหน้าพุ่นละครับค่อยว่ากันใหม่ครับมาเต็มๆคักๆ เมื่อเด้อ เขาเฮ็ดเรือนซานเขาก็จะเฮ็ดไปตามเนินตามภูตามผานะครับตามธรรมชาติใส่รถเกตลงถากลงเล็กๆน้อยๆไปจั่งซี้นะครับ เป็นหมู่บ้านอยู่กลางหุบเขาครับ ที่ผ่านมาผมบ่มั่นใจว่าเป็นชนเผ่าหยังนะครับแต่ต่อไปข้างหน้าผมคิดว่านะครับ แต่ผมก็มั่นใจเติบหนึ่งอยู่ว่าน่าจะเป็นชนเผ่าม้งครับเพราะว่าลักษณะบ้านเรือนเฮือนซานมันก็จะแตกต่างกันชนเผ่าม้งเพิ่นจะเฮ็ดเฮือนแบบติดขี้ดิน ติดขี้ดินเนี่ยคือแป้นเพิ่นจะจุดินเลยนะครับจุดินแล้วก็การจ่ายไม้การตกแต้มแต่งเติมมันจะบ่คือกันนะครับกับชนเผ่ากะมุกับชนเผ่าลาวมันจะคนละอย่างกันนะครับ แต่ว่าทุกมื้อก็เริ่มกลมกลืนแล้วครับก็เริ่มมีเฮือนดินเฮือนปูนมันก็กลมกลืนกันไปเบิดแล้วบ่ว่ากะมุบ่ว่าลาวบ่ว่าชนเผ่าม้ง ก็จะคล้ายๆกันไปเบิดแล้ว โอ้ยซักผ้า นี่
โอ้ซักผ้าน้ำรินเนาะ
ธรรมชาติสร้างสรรค์ ดุแห้งซักผ้าน้ำรินซักผ้าแปลว่า น้ำไหลจากธรรมชาติจากภูจากผาซับมาจากขี้ดิน นี่แหละครับความบริสุทธิ์ของชนบทใน สปป.ลาวครับ อึ๊บ ไปกันต่อ ใส่น้ำจากธรรมชาติเลยครับประปาธรรมชาติไหลแบบไหลถิ่มไหลทุ่มก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าถ้าบ่ปล่อยให้มันไหลมันก็ไหลอยู่แล้วนะครับมันก็เบิดอยู่แล้วก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ คือเก่า นี่เฮือนหลังเดิมสมัยเก่าผมคิดว่าน่าจะเป็นชนเผ่าม้งครับเฮือนแบบนี้ น่าจะเป็นชนเผ่าม้ง และไม้ไผ่ต่ำๆสินะปลูกเป็นตูบเป็นหยังไป ตามภูตามหยังไปชนเผ่าม้งนี่โดยลักษณะแล้วก็ส่วนมากก็จะเห็นอยู่แต่เทิงภูเทิงผาครับ หมู่บ้านเดียว3ชนเผ่า ผมพาเขาไปเบิ่งนิดนึงครับเขาได้บ่ นี่ครับโอ้ย ตาย ไพ่เบิ่งลักษณะบ้านเรือนเฮือนซ่านของชนเผ่าม้งครับนี่เห็นบ่การใจไม้จะแตกต่างกันเลยครับตรงหม่องจั่วนะครับจะเป็นคนละแบบเลย กับชนเผ่ากะมุกับชนเผ่าลาวแต่ผมสิบ่ลงไปเลยครับบ่รู้ว่ามันสิไปฮอดไสจุไสแล้วก็นี่เห็นบ่ครับการใจไม้มันสิแตกต่างกันเลยหม่องจั่วแล้วก็เฮือนเพิ่นจะมีแป้นจุดินเลยมีปูนแล้วมีแป้นจุดิน อึ๊บ ไปกันต่อลบขึ้นบัดนี้ โอ้พุ่นดิ อาลีแม่นอาลี เห็นหน้าตาแล้วแม่นเลยครับว่าแม่นคนเกาหลี เด็กน้อยก็แบบน่ารัก อย่างที่ผมบอกแหละครับโดยเอกลักษณ์แล้วก็ชนเผ่าม้งก็จะอยู่น้ำพุน้ำผาครับน้ำพุน้ำผาไปเรื่อย มาเจอพ่อใหญ่นี่อีกแล้ว พ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ลบไปไหมมื้อนี้ มื้อนั้นไปบ่สำเร็จมื้อนี้สิไปให้มันสำเร็จมื้อนี้
ไปมันฮอด
เสียดายอยู่มื้อนั้นไปบ่ฮอดย่านค่ำ มื้อนี้ต้องฮอดละมื้อนี้ เราสิไปคู่มื้อคู่มื้อเด้ครับคนป่าคนดงคนภูคนผาเราก็ได้หาอยู่หากินแล้วไปสวนแล้วพ่อมื้อก่อนนี่เราคลิปก่อนนี่เราไปเก็บบักอึมาครับบักอึมาคลิปนี้เราก็ไปไล่งัวแบกไม้มาคือประมาณว่าคันไปไร่ไปสวนนี่ต้องได้แนวติดมือไม้ติดมือมาครับรอบนี้ก็ได้งัวมาพร้อม <laughs> ไปไม่เป็นไรเอางัวคนอื่นนี่บ่จักเนาะ <laughs> ไปครับไปต่อ